สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel ที่รวบรวมคณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญวิชาพยากรณ์แขนงต่างๆ แม่นยำ ชี้ชัด ตรงประเด็น โดยดิฉันอาจารย์พนภาสุภาธรธรรมเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ และในวันนี้ได้เรียนเชิญอาจารย์สุวิทย์นาคเกษมมาอยู่กับเรา สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์สุวิทย์มาทีไรไม่เคยมีเรื่องเสียใจมาฝากเราเลย
<laughs>
อ่าวันนี้อีกเช่นเคย ชื่อหัวข้ออาจารย์คะหนูเอาอีกแล้วออกอาการอีกแล้ว อยากรู้มากเลย อาจารย์บอกเจ็ดราศีมีเงินล้านน่ะ
นะครับ
โอ้ วันนี้จะเป็นยังไงคะอาจารย์คะ
ครับ คือมีเจ็ดราศีหลักๆที่จะมีโอกาสจับเงินล้านกัน
อ่าจับแล้วเป็นของเรานะ
มีโชคมีลาภอ่า
จับแล้วเป็นของเรานะ <laughs> ไม่ให้จับแล้วส่ง
<laughs> คือก็เฉลี่ยฮะ คือมันมีโชคลาภได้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 หลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องอะไรได้บ้าง
อืม
นอกจากการเสี่ยงโชคทางเรื่องสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะเออ
ยังอาจมีงานอื่นที่จะได้งานงานประเภทไหนนะฮะงานที่เขามีโอกาสที่เขาจะต้องเจริญก้าวหน้า
ค่ะ อืม อ๋อ รับทรัพย์ก้อนโต
นะก็เป็นครับผม ก็เป็น
ในทุกๆรูปแบบ
ฮะ คือก็เป็นชะตาดวงโลกใน
ค่ะ
ในช่วงเดือนสิงหาคม
ค่ะ
กับเดือนไปถึงเดือนกันยาเลยฮะเพราะดาวต่างๆเหล่านี้เขาจะโคจรอยู่ในราศีต่างๆนี่คือราศีอย่างเช่นอาทิตย์พุธศุกร์เนี่ย
อืม ค่ะ
ดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์ก็จะโคจรอยู่ในราศีละหนึ่งเดือนนะตามตามหลักนะ
ค่ะ ค่ะเออตามหลักแล้วค่ะ
ส่วนดาวอังคารนั้นโคจรในราศีละเดือนครึ่งแต่อังคารในคราวนี้
ค่ะ เออ <chuckles>
เขาเดินถอยหลังคือเขาคือพูดง่ายๆโลกเราเนี่ยวิ่งไปโคจรไปไปทันไปทันดาวอังคารแล้วก็แซงหน้าตอนนี้
เออ ค่ะ ค่ะ
โลกโลกเราแซงหลายดวงเลยตอนนี้แซงเยอะแซง
อา ไม่รู้จะรีบไปไหน <laughs>
ไม่รู้จะรีบไปไหน เนี่ยเท่าเท่าที่ดูดูเนี่ย
ค่ะ
ดูแล้วก็หกดวง
โอ้โฮ
โลกแซงไปก็เลยดาวพวกนี้ก็เลยกลายเป็นถอยหลังหรือดาววิโคจรวิกลพักนะฮะตามหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย
ค่ะ เออ ค่ะ แต่ซึ่งความเป็นจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกเนาะอืม
แต่ก็ยังมี นะ อ่าแต่อ่าคือดาวพวกนั้นก็ยังอยู่นั่นแหละถอยหลังแต่ว่าแต่ก็ดูว่ามันใกล้โลกมันก็เลยส่งกระแสมาให้โลกนะก็
ใช่ๆโลกเรา ค่ะ อา
ทั้งทั้งด้านดีด้านร้าย
ค่ะ
ก็ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติก็เกิดขึ้นภัยพิบัติทางธรรมชาติก็เกิดขึ้นกระจายไปทั่วและนี่ลักษณะเป็นดวงโลกนะดวงโลกก็เลยไปทั่วหมดอะทั้งประเทศไทยทั้งต่างประเทศที่อยู่ในแถบที่
ค่ะเออ ค่ะ ค่ะ อืม
เขตอำนาจของดาวพวกนี้เขาแผ่ไปถึงเนี่ย
ค่ะ
มีผลกระทบหมดนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็มาคุยกันในเรื่องที่มันดีๆดีกว่า
<sighs>
ไอ้เรื่องเสียๆไม่ไม่ใครอยากฟัง
ค่ะ อา
นะอาจารย์อาจารย์หนูคือเรื่องเสียๆไม่ไม่อยากรู้ไม่อยากรับรู้อะไรจะเกิดเกิดอะไรจะเกิดก็เกิดไป
ค่ะ เออ อะไรจะเกิดก็เกิด
นะ
เอาอย่างงี้ดีกว่าค่ะ หนูอยากให้มันเกิดสิ่งดี ๆ
เออเนี่ยเนี่ยเราก็หาเรื่องจุดดีๆมาให้นะครับ
อ้ออาจารย์คะ ค่ะ ค่ะ
ในก็จะดูมันต้องต้องมีเกณฑ์ด้วยเราจะใช้จุดตรงไหนเป็นจุดเริ่มต้น
เนี่ยสิ
นะก็ต้องใช้ในวันที่สิบหกสิงหาคม
อ๋อ อันนี้อาจารย์จะพูดคุยกับเราตั้งแต่เดือนสิงหาไปจนถึงกันยาเนาะสำหรับผู้ที่
นะข้ามไปเลยฮะข้ามไปเลย
ผู้ที่ แหม มีโอกาสจับเงินล้านน่ะเอาสักช่วงเวลาเนี่ย
นะฮะ
สองเดือนนี้แหละ
นะฮะ
คุณเตรียมตัวเตรียมใจ
อย่างอย่างเช่นณเวลาเนี้ยในวันที่สิบหกสิงหาคม
ค่ะ
ดาวต่างๆก็โคจรอยู่ใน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 แนวอย่างนี้คือมันก็โคจรมาตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วมันก็มาอยู่อย่างนี้ฮะ
ค่ะ อืม
ดาวอาทิตย์ยังอยู่ในราศีกรกฎไปจนถึงวันที่สิบแปด
ค่ะ อืม
ก็ถึงจะย้ายลงมาอยู่ในราศีสิงห์
ย้าย ค่ะ
เนี่ยแต่ตอนนี้ดาวใกล้ย้ายเนี่ยดาวอาทิตย์ดาวใหญ่ย้ายเนี่ยนะฮะตอนช่วงก่อนวันที่สิบหก เจ็ดวันก่อนสิบหก
ค่ะ
แล้วใกล้ก่อนก่อนสิบแปดแล้วก็เจ็ดวันหลังสิบแปดตอนนี้ใครที่จะคิดให้เลิกอะไรจะหาเลิกอะไรก็หยุดไว้ก่อน
ค่ะ อืม
อย่าเพิ่งคือดาวใหญ่ย้ายเนี่ยอย่าไปให้เลิก
ค่ะ
เป็นข้อห้ามอยู่
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ยังอยู่ในราศีกรกฎเป็นมหาจักร
ค่ะ
มาอยู่คู่กับดาวราหูแปด
ค่ะ
ซึ่งก็จะก็อยู่ในนี้นานราหูนี่อยู่ประมาณปีครึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ราหูในตำแหน่งนี้ได้จุลจักร
อืม
นะครับจักรเล็ก
อืม
ส่วนดาวพุธเดินถอยหลังอยู่เข้าสู่จุดดับของดาวอาทิตย์นะฮะ
ค่ะ ยังดับอยู่
ดับก็เข้าสู่จุดดับของดาวอาทิตย์แต่ดาวพุธกับดาวศุกร์เป็นกรณียกเว้น
ค่ะ เออ
การเข้าสู่จุดดับโดยอาการถอยหลังเนี่ย
ค่ะ
แทนที่จะให้ร้ายกลายเป็นให้คุณ
ให้คุณเออ
เออ ร้ายกับร้ายกลายเป็นดี
ใช่ค่ะ
นะ
อา
ในเพราะนั้นในราศีกรกฎเนี่ยเป็นเป็นดาวบาปเคราะห์
อืม
เข้าไปอยู่เป็นหนึ่งเป็นสี่เป็นเจ็ดเป็นสิบแก่ลัคนาหรือจันทร์
ค่ะ
นะครับได้คุณ
ได้คุณ
และในวันนั้นเนี่ยดาวจันทร์เองอ่ะก็จรลงมาอยู่ในในวันที่สิบหกแหละ
ค่ะ ราศีตุล
จรเข้ามาอยู่ในราศีตุล
ค่ะ
อยู่ในนวางลูกแรกของราศีตุล
เออ
เป็นวรโคตนวาง
เออ มาเกาะลูกแรกค่ะเออ
นะฮะ ดาว ดาวดาวดาวบาปเคราะห์ดาวดาวหนึ่งดาวแปด
อืม
เป็นสี่แก่ดาวจันทร์อ่า
ค่ะ
เนี่ยอย่างเนี้ย
เออ เออลีลามันก็น่ามองใช่ไหม?
เพราะนั้น อ่าน่ามองในราศีกรกฎ
ค่ะ
จึง ส่งคุณมายังดาวจันทร์ตรงนี้ด้วย
ค่ะ
นะครับเป็นหนึ่งเป็นสี่และขณะเดียวกันดาวอังคารก็เป็นดาวบาปเคราะห์ก็ไปอยู่ในราศีมังกรก็เป็นสี่เป็นสี่กับดาวจันทร์กับดาวห้าเหมือนกัน
เออ ค่ะ เป็นสี่ ค่ะเออ
มันก็ให้และดาวมฤตยูมันก็อยู่ในราศีเมษเพราะนั้นพวกราศีหลักราศีจักรราศีทวารของจักรวาลเนี่ย
ค่ะ
เมษกรกฎตุลมังกรจึงมีเป็นราศีที่ได้รับคุณประโยชน์จากดาวร้าย
นี่ไง เออ
ความเป็นเก้าสิบองศาความเป็นร้อยแปดสิบองศาไปเป็นสองร้อยเจ็ดสิบองศานั้นเป็นโทษแต่ดาวบาปเคราะห์เข้าไปอยู่
เออ ค่ะ ค่ะ
จึงให้คุณ
ให้คุณเออ
สี่ราศีหลักๆของจักรวาล เมษกรกฎตุลมังกร
อา
ได้รับคุณไปก่อนสี่ราศี
อา เอาเริ่มยิ้มแล้วนะ
นำหน้าไปก่อนแล้วนำหน้าไปก่อนแล้วนะฮะ
อ้าวยิ้มแล้วนะยิ้มแล้วนะเออ ค่ะ
ส่วนราศีอื่นๆเนี่ยที่มองดูแล้วเนี่ยพอหลังวันที่สิบแปดดาวอาทิตย์ ก็โคจรลงมาอยู่ในราศีสิงห์เป็นเกษตร
เออ
เป็นเกษตราธิราชนะ
ค่ะเออ
ยิ่งใหญ่มาก
ค่ะ
ตรงนี้โดยปกติแล้วราดาวราราศีคนท่านชาวราศีสิงห์เนี่ยท่านได้ประโยชน์จากดาวดาวราหูแปดอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
คือไปอยู่ในภพวินาศของท่านท่านจึงไม่มีวินาศ
ไม่มีวินาศ
ไปตลอดปีครึ่งที่
เออ นี่แหละ
ที่ดาวราหูอยู่เพราะฉะนั้นราศีสิงห์ตรงนี้หลังวันที่สิบแปดแล้ว
แฮปปีเลย
ผมอนุมัติให้คุณจับเงินล้านไปเลย
โอ้โฮ
นะ
ราศีสิงห์ขาเออ
อนุมัติไว้ก่อนเลยแต่ถัดมาเนี่ยอย่าไปมองข้าม ราศีธาตุดิน
ค่ะ
คือปลายธาตุดินเนี่ยราศีกัน
กัน อา
คนลาคนชาวราศีกันได้ดาวศุกร์หกลงมาทับลัคนา
เออ
อยู่ในระหว่างลูกที่ห้าเป็นวางดาวหกหกทับหกทับลัก เงินเงินบวกเงิน ละแถมลัคนาเอาไปอีกราศีหนึ่ง
โอ้โฮ รีบเลยค่ะ <chuckles>
ราศีกัน เพราะอะไรเพราะยังมีดาวอังคารสามเป็นคู่โชคเทวฤทธิ์กับดาวศุกร์ทำตรีโกณกัน
เออ ค่ะ ใช่
ยังไงไม่ได้ไม่ถ้าไม่ได้ตรงนี้ผมก็ต้องเผาตำราตัวเองทิ้ง
<laughs> เอาแล้วสิเอาแล้วสิ <chuckles> เอาแล้วจุ้ย <chuckles>
นะฮะนะฮะ แล้วยังมองอย่าไปมองข้ามชาวท่านชาวราศีพฤษภด้วย
ค่ะ เพราะว่ามัน
ท่าน ท่านชาวราศีพฤษภท่านได้ดาวหกซึ่งเป็นเกษตรในราศีพฤษภมาเป็นปุตตะ
เออ เออ
ตรีโกณกันอีก
ก็นั่นน่ะสิมันก็น่ามองอีกอะ
ก็นี่เห็นไหม นี่คนราศีพฤษภท่านเสี่ยงโชค ปังปัง
เอาแล้วเออ
เปียเปีย
เปี๊ยะๆ
ปังปังแต่จริงๆแล้วที่ผมพูดว่าเจ็ดราศีความจริงมันมากกว่านั้น
แหม อา
แต่เอาว่าเจ็ดราศีเราจะไปโลภ
ค่ะ
เพราะ
<laughs> เอาจริง ๆ ทุกราศีมีโอกาสหมด
พูด พูดไปพูดพูดไปพูดมามันจะครบ
เออ มีโอกาสหมดเออ
มันจะครบ แต่ว่าราศีที่มันพร่องๆไปบ้างเนี่ยอย่างเนี้ยอย่างราศีธนูเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ดาวดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวที่โคจรมาจากราราศีกุมเป็นธาตุลมมาลงไฟตรงนี้ไม่ให้คุณเท่าไหร่
มันไปอยู่อะเนาะเออ ค่ะๆ อืม
ไม่ค่อยดีนักนะฮะต่อมาเนี่ยผมก็จะมาดูที่
อา
ราศีพิจิก
ค่ะ
เนี่ยท่านชาวราศีพิจิกเมื่อสักครู่นั่งอยู่กับผม อาจารย์ตูอาจารย์ตู
<laughs>
<laughs> บอกราศีพิจิก
พิจิกพิจิก แกอยู่พิจิกค่ะ
อ่า ราศีพิจิกได้ประโยชน์เยอะ
โอ้โฮ
เป็นซูเปอร์เลย
โอ้โฮ
มีดาวเกตเก้า
เนาะ
มาจรอยู่ในราศีมีน
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในอยู่ในระหว่างลูกที่แปดเป็นสมโนแห่งฤกษ์
โอ้โฮ
ดาวพระไปอยู่กับรา ฤกษ์พระ
อ้อ
อ่าดีเพราะนั้นเสี่ยงโชคตรงนี้เดี๋ยวบอกฝากไป
<chuckles>
<laughs> เนี่ย
ไม่แน่อาจจะได้อะไรมาจาก
และ นะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเนี่ยจิตวิญญาณทั้งหลายแหละนะเนี่ยใช่ไหมฮะ
สัญญาณใช่ สัญญาณมิติ เออ
แล้วดาวคนราศีพิจิกยังมีดาวหนึ่งดาวสี่ดาวแปดทำมุมตรีโกณเป็นสุภะอยู่ในละกรกฎ
<chuckles> แหมอะไรมันจะขนาดนั้น
อย่างนี้มันต้องได้แน่นอน
มันน่าคบมากเลยชั่วโมงนี้นะชาวราศีพิจิกนะ <laughs>
นะ นะฮะ ราศีพิจิกเนี่ยราศีสิงห์ราศีกันเนี่ยเห็นไหมก็เท่ากับว่าสามราศีอะแต่ยังมีแถมเนี่ยมาให้
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่พูดไม่ไม่พูดไม่ได้คือท่านชาวราศีมิถุน
ค่ะ อา
ผมยังติดใจอยู่เพราะว่าดาวห้าเนี่ยอยู่ตรงนี้นานนะฮะเป็นปีเนี่ยก็จะย้ายออกจากราศีราศีตุลเนี่ยในวันที่สิบสองตุลาคมนะฮะแต่ว่าในช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ ราศีตุลค่ะ อ๋อ
สิงหากันยาท่านยังโอเคอยู่นะเพราะว่าดาวลา
อา ดาว
ดาวดาวห้าพฤหัสดาวจันทร์ดาว
พฤหัส ค่ะ ค่ะ อาทิตย์
อาทิตย์
อา
สามดวงเนี่ยจันทร์คุรุสุริยา
เออ <chuckles>
นะอยู่ในราศีทวาร
ค่ะ
จันทร์คุรุสุริยาอยู่ในราศีทวารได้เกณฑ์ดีเพราะนั้นคนที่มีลัคนาที่มาทำมุมดีกับดาวพวกนี้คุณโอเคหมดเลยมิถุนนี่ได้
ค่ะ ค่ะ
ได้จันทร์คุรุ
ค่ะ
เป็นเป็นพันเอเป็นปุตตะ
เป็นปุตตะค่ะ
แล้วตำแหน่งดาวพฤหัสก็ราชเกณฑ์
เออ
เนี่ยงานการต่างประเทศต่างประเทศเนี่ย
ดีเลย รุ่งแล้ว รุ่งแล้วเออ
คุณ คุณต้องมีเงินมีตำแหน่งหน้าที่การงานอาจจะได้รับมอบหมายในการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการกฎหมายอะไรต่างๆเหล่านี้นะหรือการไปเจรจาธุรกิจระหว่างการค้าระหว่างประเทศอย่างเนี้ยอย่างเนี้ยก็เป็นโชคคือไม่ใช่โชคที่ได้มาจากหวยลอตเตอรี่ได้มาจากหน้าที่การงานนะฮะ
เออระหว่างประเทศ เออนะคะ แต่มันมีเกณฑ์มีโชคใช่ๆ อันนี้ก็มั่นคงนะอาจารย์มั่นค
มันคงเลยอย่างเนี้ยอย่างเนี้ยยกเครดิตให้ส่วนราศีกุมนั้นพร่องไปนิดเพราะดาวเนปจูนอยู่ตรงนี้มันถอยหลัง
งๆอา ค่ะ ค่ะ เออ มันถอยหลังค่ะ
มันมีคนพักก็พร่องๆไปหน่อย
ค่ะเออ
ก็เลยมองว่าหลักๆตรงเนี้ย
นะ อาจจะมีได้
ในช่วงเนี้ย เอาเอาว่ามองไปเจ็ดแปดราศีประมาณเนี้ยนะเจ็ดแปดราศีเก้าราศี
อา ค่ะ
ช่างมันแต่ละเอาแค่เจ็ดราศีให้มันเน้นๆเนี่ยนะ
เจ็ดราศี ค่ะ
เนี่ยเน้นๆเนี่ยเน้นๆที่
เตรียมเฮเลย
เห็นที่ว่าไม่มีดาวตรีโกณนะทั้งหลายแหละเน้นๆเนี่ยมันโอเคนะครับที่สำคัญคือจันทร์คุรุสุริยายังอยู่ยังอยู่ตั้งไปถึงวันที่สิบแปดอย่างน้อย
ค่ะ อืม สิบเออ
สิบแปดสิงหานะเพราะดาวอาทิตย์จะย้ายลงมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หมดละหลุด
หลุดแล้วอา
แต่ดาวจันทร์ก็ไปของเขาเรื่อยอะนะ
ค่ะ
ก็รอนู่นแหละรออีกสองสามเดือนนั่นแหละดาว ก็พอดีมั้งพอตรงนี้พอดีอาทิตย์มาตรงนี้ดาว ดาวนี้ไปแล้วสามเดือนพอดีอ่ะ
เออ พอดีตุลาไป
ก็จะหลุดตอนนี้ก็ตอนนี้ก็จันทร์คุรุสุริยารออีกหลายอีกนานเลยรออีกหลายปีนะครับสรุปว่า
ยาวๆอา อา ค่ะ
ท่านชาวราศีเมษกรกฎตุลมังกรเป็นสี่ราศี ทวารหลักไว้ก่อน
ค่ะ
แล้วก็มอบความไว้วางใจให้กับราศีสิงห์ราศีพิจิกราศีกัน
เออยิ้ม
นะฮะ ตอนมีมิถุนนะเขาได้เขาอยู่แล้ว
อา
ไอ้มิถุนก็ได้นะฮะก็เป็นเจ็ดราศี
ค่ะ ค่ะ
นะครับยกให้ดูกันหน่อยนะครับนะ
โอ้ อะ เจ็ด ราศีที่อาจารย์สุวิทย์ว่าไว้นะคะมีโอกาส
เจ็ดราศี ครับครับ ครับผม
จะได้จับเงินล้าน ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง
คือ ได้อิทธิพลจากความร้ายของดาวร้ายก็เลย
ค่ะ
ให้คุณนะฮะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็
เออ
เมษกรกฎ
ค่ะ
ตุลมังกรสี่ราศีแรก
เออ ค่ะ
สิงห์ กันพิจิกเนี่ยเพราะมันมีดาวที่ตรีโกณกันเยอะ
อืม ค่ะ ตรีโกณกันค่ะ
ส่วนส่วนพวกนี้ก็เป็นองค์เป็นส่วนประกอบ
อา
ก็
ก็มีได้รับอิทธิพลไป
แต่แต่มิถุนเนี่ยเขาได้มาตลอดเขาได้นะฮะโอเคนะครับวันนี้เราก็ประมาณนี้นะอาจารย์ตุอาจารย์หนูนะ
ค่ะ เออ โอ้โฮ เจ็ดราศีได้รับเงินล้านรู้สึกชื่นมื่นกันไปเป็นแถว
โอเคนะ <laughs> นะ ที่มา
ๆ นะคะไม่แชร์ไม่ได้แล้วท่านผู้ชมขา
ครับ
นะ ไม่แชร์ไม่ได้แล้วนะคะ คลิปดี ๆ อย่างงี้เนาะ เนื้อหาความรู้ดี ๆ อย่างนี้นะคะ แล้วก็การพยากรณ์แบบนี้ มีให้ท่านผู้ชมที่นี่
ครับที่นี่ครับ
ค่ะ
นี่อยากจะ
ชาแนล เรา
อยากจะเรียนว่าที่นี่คนเก่งๆเยอะเนี่ยเป็นเป็นที่ซ่องสุมคนคนคนเก่ง
ค่ะ <laughs>
<laughs> เนี่ย
ค่ะอาจารย์มีความรู้ความสามารถกันทุกท่าน
เนี่ย เยอะเยอะมากไม่ว่าคุณจะมาเรียนศาสตร์อะไร
ค่ะ อืม
ศักดิ์สิทธิ์ดีทั้งนั้นนะฮะ
ค่ะ
แล้วอาจารย์ทุกท่านก็มีมีมีคุณวุฒิที่ดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับเนี่ยอย่างแต่ผมพูดถึงหน่อยก็ได้ อาจารย์ที่ซึ่งคุณเคยสนิทกับผมเนี่ยลายมือแถวต้นๆของประเทศนะอาจารย์สุทินเนี่ยเนี่ยอาจารย์สุทินเนี่ยแล้วผมผมฟังท่านอาจารย์พิสิทธิ์อาจารย์พิสิทธิ์ท่านก็ลายมือเขาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะคือผมฟังเออพูด
เออ เออ ค่ะ ค่ะ เออ
มันมันมันสอดคล้องคือคือผมก็มีความรู้แต่ว่าผมไม่ไปยุ่งหรอก
อืม
คนอื่นก็สอนเยอะแยะแล้ว
<laughs>
เราก็จะไปยุ่งมาเลยแล้วก็อย่างวิชาอังควิชาธาตุพม่าเนี่ยเออ
ค่ะ ค่ะ เออ
นี่อาจารย์ อาจารย์เนี่ย
ก็ต้อง ส.ศิวเนตรแล้ว
สอศิวเนตรเนี่ยสอศิวเนตรเนี่ยนะ
อ๋อ อันนี้เขาขึ้นแล้วขึ้นชื่อแล้ว เออ
เนี่ยคนนี้เขาไม่ธรรมดาอาจารย์แล้วหลายท่านนะที่นี่
ค่ะเออ
เอ่ยนามไม่หมดเยอะ
เยอะเยอะเยอะมาก
เยอะเยอะเยอะ
ไม่สามารถเอ่ยนามได้ในช่วงเวลาอันสั้นก็ต้องขออภัยท่านอาจารย์ทั้งหลายไว้ณที่นี้แต่ว่าเยอะจริงๆค่ะ
ครับผม <laughs> ที่ไม่ได้เอ่ยนามนะฮะ
เพราะว่าคณาจารย์เรามีเป็นร้อยอาจารย์ขาแล้วเก่งๆทุกคน
อ่า ไม่ไม่มีใครด้อยกว่าใครหรอก
เออ ดีกรีไม่มีหนีกันนะคะ มีความรู้ความสามารถทุกท่านเลย
<laughs>
แต่ทีนี้ว่าขึ้นอยู่กับ character เนอะอาจารย์เนอะขึ้นอยู่กับทักษะกลเม็ดของแต่ละท่านที่จะมีเป็นมุมมองของตัวเองนะคะ
อ่าครับ ครับครับ
เอาวันนี้อาจารย์เวลาหมดอีกแล้วโอ้ย
เอาหมดอีกแล้ว เดี๋ยวพบกันโอกาสหน้า
อ่านะคะ ก่อนจะจากกันไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ คลิปดีๆอย่างนี้ยังมีให้ท่านผู้ชมอยู่เสมอๆนะคะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีพยากรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายหรือโครงการบางขุนนนท์นะคะ เรายังมีอีกสถานที่หนึ่งอาจารย์ มีอาจารย์ไปนอกสถานที่ค่ะที่ Trinity Mall ชั้นหนึ่งอาจารย์ค่ะสีลมซอยละลายซับนะคะ
อ๋อ
อยู่ข้างธนาคารกรุงเทพนะ เออถ้าท่านใดสนใจนะคะ แวะเวียนกันไปได้
ครับ
ค่ะ พวกเราก็ยินดีนำเสนอผลงานดีๆให้กับท่านผู้ชมนะคะ อ่า แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ท่านสะดวกที่ใดสนใจที่ใดหรืออยากจะไปเรียนศึกษาที่ไหน โทรสอบถามได้ค่ะ ที่วัดราชนัดดานะคะสำนักงานใหญ่
ครับ
ศูนย์สอง ค่ะ สองสองหนึ่ง เจ็ดหกหกศูนย์นะคะ
ครับ
หรือวัดสมนัสโครงการป้อมปราบศัตรูพ่าย ศูนย์สอง หกสองเก้า แปดหนึ่งแปดหนึ่ง ถึง แปดสอง น้องใหม่ไฟแรง โครงการบางขุนนนท์นะคะ
ครับ
ศูนย์สอง ศูนย์สี่สี่ เก้าหนึ่งสองสอง วันนี้เวลาหมดอีกแล้วท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะ
ครับ
ติดตามได้แล้วอาจารย์สุวิทย์ยังจะมีอะไรดีๆมาฝากรับรองได้ มีทุกช่วงทุกตอนนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้พวกเรานะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ